แรงค์ห้าร้อยขึ้นไป เล่นกันโหดขนาดไหนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูเนาะ แต่บอกก่อนนะ เดี๋ยวมีหลายๆคน แอดทำไมมึงไม่หนึ่งร้อยขึ้นไป เอากันตรงๆนะ ผมทำอีกช่องหนึ่งอยู่ หลายๆคนน่าจะทราบ หรือบางคนก็ไม่ทราบ ผมก็ไม่รู้นะ เหตุผลเพราะว่า ผมเล่นหลายตัว <laughs> คือผมเล่นหลายตัวดังนั้นมันเลยไต่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะว่าผมต้องแบ่งไปทำคลิปด้วย เช่นเนี่ย ใครใครโดเนี่ยผมก็เล่นโรเจอร์ คือกูเล่นเยอะมาก เห็นป่ะ เนี่ยเพียบเลย อันนี้คือเล่นเพื่อรีวิวนะ เพียบเลย <laughs> ดังนั้นผมอาจจะเจาะจงแบบเป็นตัวตัวไม่ได้นะครับ คือผมเล่นสลับสลับเรื่อยๆเนาะ เอาให้เข้าใจตรงนี้ก่อน แต่ไต่ได้ไหมได้ แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกสักเล็กน้อย แต่ ไม่รู้ว่าว่าจะได้แค่ไหน โอเคมา เดี๋ยวบอกก่อนตรงนี้นะ ผมไม่ได้อวด ที่เอาเล่นให้ดู ไม่ได้อวด ไม่ได้ต้องการอวดด้วย แต่อยากให้เข้าใจว่าเออ แรงแบบห้าร้อยขึ้นไปอ่ะ เล่นกันยังไง เป็นงานหรือเปล่า เล่นกันโอเคไหม แล้วก็ส่วนตัวผมมีคนถามว่าผมเอาอะไรไต่ไต่แรงคู่นี้ครับ เหตุผลเพราะถ้าบางเกมคิงเยอะจัดก็เล่นยามาโตะเลยเนาะ ส่วนถ้าไม่มีคิงเลย ก็เล่นแต่ตัวนี้ หรือถ้ามีคิงตัวเดียวก็เล่นแต่ตัวนี้ ตัวเดียวเอาง่ายๆคิดรอในการไต่แรง เดี๋ยวมีคนถาม อ้าว ไม่เล่นนิกาเหรอ <laughs> ไม่ คือส่วนตัวหลังจากเล่นมาแล้วนะ ปัญหาก็คือว่า นิกะมันบู๊ไม่ได้อะ งงไหม เออ มัน มันไม่ได้เหมาะบู๊ถึง ขนาดนั้นอะ จาก จากที่ผมเล่นนะ มันไม่เหมือนคิดรออะ จะบู๊มึงบู๊เลย แล้วแม่งแบบ คือมันบู๊ยาวอะ ยกเว้นว่าเจอคิงอะนะ แต่เจอคิงนิกะก็ตายเหมือนกัน เออ เอาว่าเป็นประมาณนี้แล้วกัน หลักๆที่จะตายก็น่าจะคิงอะนะ ถ้าไม่เจอคิงส่วนใหญ่ก็ได้หมดเนาะ ส่วนถ้าเจอแม่ใหญ่เราก็เล่นได้นะ เจอ อะยังไงดีวะ ข้อดีของมันคือมันไปป่วนธงศัตรูเลยอะ ที่ผมเล่นนะ ผมก็จะเล่นแนวนี้นะครับ ก็คือไปฝั่งศัตรูแล้วแบบคอยคุมเลยอะ คุมธงไปเลยอะ แล้วอยู่ตรงนั้นไปเลยก็หาจังหวะเอา ถ้าบูได้ก็บู และส่วนใหญ่จะเจอเนี่ยเห็นป่ะประมาณนี้ ถ้าเกมไม่มีคิงเลย ก็บอกเลยเกมนี้ก็น่าจะโอเค เกมนี้ก็โอเคนะ แล้วก็หลักๆอยากให้ เห็นว่าคนแรงสูงอะ เป็นงานกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็เจอ ที เอ็ม Nike กับชูก้า น่าจะกดพร้อมกันนะ แต่อยู่กันคนละทีมซะงั้น เฮ้ย มีแบตตี้ว่ะ อันนี้คือเป็นงานทั้งคู่นะ ก็เล่นให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกัน อันนี้น่าจะเอามาเก็บ ไอ้คาคุเนี่ยน่า น่าจะเอาลงมาเก็บ จริงๆก็ไม่ควรนะ มัน เอส เอส ไอ้นี่แล้วอ่ะ ห้าพัน ขึ้นก็ไม่ควรแล้วนะ แต่เขาเล่นนะเนาะ ก็ว่ากันไม่ได้ อย่าไปด่ากันเด้อ เพราะยังไงเขาก็เอาอีกตัวมาช่วย โหเสริมวิ่ง ชอบชอบ แหม รักตาย จูก้ามั้ง โอ้ ขอบคุณ โอ้ย โอ้โห เบตตี้ เป็นงาน กูอยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ โอเค โดนสองตัวโดนสองตัว ไป เรียบร้อยนิกะมาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปละ หูยรักเบตตี้ตายเลยอ่ะเสริมเสริมดีมากใครมานิกะโอเคเล่นคิดรอโลด ผมไปเลยเด้อ บายกูไม่กันนะใครอยากกันกันไปกูไม่กันอ่ะผมเชื่อว่าเพื่อนขึ้นมาผมผมเชื่ออย่างนั้นนะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหม เอากับหมูกลางเสียว่ะ เฮ้ยกลางไม่เสีย อีกนิดเดียวมั้งนะเมื่อกี้สามคน เดี๋ยวผมไปทงหน้าบ้านเขาต่อเลยนะครับ แหม ติดบูธแล้วนะจ๊ะใกล้ละใกล้ละใกล้ละ โดนละโอเค สักนิดหน่อยสักเล็กน้อยลบ โอเค โอ้โหไม่ได้ว่ะ แต่ธงกลางเราได้นะ วึบโอเคเรียบร้อย เปลี่ยนตัว วึบ อยู่ยาวอยู่ยาวอุ้ยทำไมโดนอีกวะน่ะ ใครโดโดข้างบนนะครับเดี๋ยวผมป่วนคนนี้นะไม่ให้เขาไปที่อื่นนะครับ ขอเพิ่มสแต็กหน่อยจ้า อ้าวพลาด <laughs> ชิบหายละ ปึ๊บ ยังไม่มี stack เลยเดี๋ยวประเด็นอะ โอเคขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มหน่อย กลางเนาะกลางเนาะ บึ๊บโอเคเกือบ โอ้โหตายว่ะ ตายจนได้ เล่นตัวนี้โดนตัวนู้น เนี่ยเขาก็เป็นงานกันเยอะนะเนี่ยแล้วเจอแต่นิกะเนาะแต่บางเกมก็มีคิงบ้างมีแม่ใหญ่บ้างอะไรบ้างก็สลับสลับกันไปนะครับแต่มีนิกะก็จะเป็นอันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ลำบากนะส่วนตัวผมมองลำบากนะเพราะว่านิกะสามคนเนี่ยลำบากแต่แยกได้ไหมได้ จังหวะแยกมันมีอะเรียกง่ายๆเถอะ กูดึงเลยเอาเรื่องของมึง อ่ะโอเค ผัดกันดึงผัดกันดึง ปึ๊บโอเคเดี๋ยวกูดึงต่อ <laughs> กูดึงเอง เนี่ยมันมีความหน้าด้านอ่ะ โอเคฝากด้วยนะไปละ ตรงนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะผมลงไปข้างล่างเด้อ อ่าอย่างนี้สวย ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวใช้ skill สองโอ้คิง ไม่ได้ธงอ่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วธงนู้นชิบหายแล้วไม่ทันธงนู้นโดนโอเครอดตัว เพื่อนเป็นงาน เสี่ยวชิบหายคือผมมาดักโซโลไว้แล้วก็ไม่ให้ไปกลางใช่ไหมล่ะแล้วคิงแม่งไปนู่น โอเค ก็เป็นงานกันนะเห็นปะนี่เนี่ยคือมันเล่นก็จะตึงๆกันอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเกมลำบากนะยอมรับว่าเกมลำบากนะคะแนนก็จะอย่างนี้ ถ้าเจอนิกะสามตัวถ้าเจอสามตัวนะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เนี่ยกดถูกใจให้ด้วย คะแนนกูต่ำแล้วยังให้กูอีก โคตรน่าอายเลย เฮ้ยแต่ไม่แปลกถ้านิกะเยอะจะได้คะแนนประมาณนี้นะ สี่ห้าพัน เฉลี่ยเฉลี่ยแต่ถ้าแบบ นิกะสักตัวหนึ่งแม่ใหญ่สองตัว อะไรอย่างนั้นก็จะได้สัก เจ็ดแปดพัน บางเกมถ้ามีคนเสริมดีๆนะครับถ้าเสริมดีๆก็นั่นแหละ เก้าพัน เลยก็มี นี่นี่เกมประมาณนี้อ่ะนิกะตัวเดียวอ่ะถ้าเงี้ยก็เล่นสบายกว่าเมื่อกี้ ยกเว้น วงเล็บว่า จะเจอคิงตามติดวิญญาณนะครับแต่ส่วนใหญ่คิงน่าจะไปเล่นนิกะใช่ไหมดังนั้นเราก็อยู่ กลางเราน่าจะได้ไหม อืมกลางได้แหละงั้นผมไม่ยุ่งกลางนะ คิงเขาน่าจะไปทันนะครับนั้นผมไม่ไปเด้อผมไปบนแล้วเดี๋ยว ไปคุมธงดีด็อกอ่าเดี๋ยวไปคุมดีด็อกดีกว่า ว่าเป็นจังไดนะครับส่วนอันดับผมจะอยู่ที่แบบ สามถึงสี่ร้อย อ่ะมันวนๆอ่ะที่เล่นอยู่นะเพราะมันต้องแบบชนะแบบยาวๆติดๆอ่ะ คือเล่นรอบนึงชนะสิบตาเอาง่ายๆเหอะอันดับ สามพัน มั้ง สองพัน สามพัน เงี้ยชนะสิบตาติดมันก็เลยขึ้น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 ไงทีเดียว โอเคเอาตรงนี้ให้ละแล้วก็เดี๋ยว ลงไปข้างล่างชัวร์นั่นไงกูว่าแล้วนี่ โหย เลลี่แม่งอยู่ข้างบนแล้วโดดลงล่างจิตใจทำด้วยอะไร โอเคผมคุมข้างบนนะครับ เอ้าแม่งไม่ขึ้นมา โดนโดดแน่เลยว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่ skill เด้อ แม่งระวังสองทางเลยว่ะ โอเค โดด โอ้ยตายจนได้ หลบตัวหนึ่งเจออีกตัวกูเอ้ย ทงบนทงบนทงบนไปหน่อยไปทงบนหน่อย ผมไม่เลือกยามาโตะนะอย่างที่บอกนะครับหลักๆเลือกไปคิดรอเนาะเพราะว่ามันบูได้ครับ แม่งเมื่อกี้โดนตัวหนึ่งดักอีกตัวหนึ่งต่อกูจะบ้า น่าจะ เดี๋ยวเอาธงนี้ล็อกแล้วเดี๋ยวกันธงอย่างเดียวก็พอครับ โอเคเขาหลบแล้ว ปึ้งเอาธงโลดนิกะว่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ได้เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บโอเคจบตาย ปับ โอ้ยเลลี่เล่นกู นิกะเราวะใช่อ่ะงั้นผมไปละผมผมไปละผมไปละ ดึงธงก่อนดึงธงก่อนเนี่ยเห็นป่ะถ้าเล่นจะเป็นประมาณนี้นะครับคือถ้ามีเพื่อนอยู่แล้วอ่ะเรา ยังไงเราก็สายวิ่งนะไม่ต้องไปบู๊แบบ บ้าเลือดก็ได้นะครับ skill ไหม แม่งเอ้ย หลบพลาด จะได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวไปอีกทีเดี๋ยวไปอีกทีแล้วเดี๋ยว เวลาได้อยู่โอเคเวลาได้อยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีกทีเด้อแล้วก็เอาธงบนแล้วก็เดี๋ยวคุมธงไปเลย แม่งตายสองแล้วว่ะ ขอ stack เลยจ้าปึ๊บแล้วก็ วึบวึบเรียบร้อย ปับปับ อ่าโอเคโดนสองตัวเพื่อนได้ข้างบนนะเดี๋ยวกันธงอย่างเดียวนะครับ จากนี้กันธงนะไม่ต้องทำอะไรละ อยู่รอเสริมเนาะอยู่รอเสริม เผื่อใครโดไปข้างหลัง ตรงนี้โดละ ผมรอเสริมเด้อรอเสริมเด้อ ชนะแล้วเนี่ยรอเสริมเดียวพอ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคชนะครับสาย อ่าเกมนี้เป็นประมาณนี้ คือมันตึงนะ ก็ตึงกันหมดแหละก็เล่นเป็นกันหมดอ่ะอืมเนี่ยเนี่ยก็แรงห้าร้อยขึ้นไปจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ผมก็ ชนะ สองสาม เกมแพ้เกมนึงเนี่ยก็วนๆวนๆนะนะแต่ว่าขึ้นยากเพราะว่าผมต้องรีวิวตัวอื่นๆด้วยนั่นเองอ่ะก็ถือว่าเอา เกมตึงๆมาให้ดูแล้วกันแล้วก็มีคนบอกว่าเลลี่ไต่แรงไม่ได้ใช่ไหมเคยมีคนบอกเลลี่ไต่ไม่ได้เนี่ยคุณดูดีเนี่ยเนี่ยเลลี่เมื่อกี้ก็เล่นให้ดูอยู่เล่นได้นะครับเออเล่นได้จริง อ่ะโอเคก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ย้ำอีกทีนะว่าไม่ได้มาอวดนะ ไม่ได้อวดนะครับแค่อยากให้เห็นว่าเออแรงห้าร้อยขึ้นไปเล่นกันยังไงส่วนใหญ่จะเป็นงานกันแบบนี้ทั้งหมด นะเอาเป็นประมาณนี้เนาะและตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเองหากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม